คูณ15กับ3,000ครับแล้วหมุนต่อ คุณหัวเรือ เห็นไหม เข้าใจไหมครับกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย ไปกดแช่เอาก็เลยที่เราอุปกรณ์เสียไม่ใช่ พอ จะเป็นซ้ายหรือขวาแล้วแต่ใครไปสมมติว่าเอาคู่นี้ก่อน ทีนี้เข้าได้แล้วง่ายๆแล้วก็ดึงสองข้าง แค่นั้นเองจะเร็ว แต่งสองอย่างซ้ายขวา ซ้ายขวาไม่มีเตรียมตัวครั้งเดียว อย่ากระโดดไปตัวตรงไป โอเค เอาเสร็จแล้วยัง เอาหายอีกแล้ว ไม่บอกเลย เข้าหน้ากากเลย เข้าหน้ากาก จะต้องใช้เยอะมากแล้วทีนี้พอเข้าแล้ว ตบดูครับลูบดูติ่งหูเราบีบไว้ แล้วก็วิธีการทดสอบ เห็นไหมบิดอยู่ รูปใหม่ครับ รูปใหม่ เห็นไหม
ต้องหงายหน้ามือมาให้ผม
เออ ฮะ
ตัวนี้ต้องอยู่ล่าง
เตรียมพร้อม
ปลาทราย ปลาทราย
เดี๋ยวข้ามก่อนไปก่อน เอาน้องพลอยค่ะ
วันนี้เตรียมไปดูปลาทราย
เตรียมไปดู
ทราย ปลาที่มันตายขึ้นมา
อ๋อไปดูทราย
ที่เราไปเตะทราย
พอลงไปเดี๋ยวมันจะเจ็บหู หูมือที่เราถนัดที่เราจะเคลียร์หูสอนแล้ว ช้อนเข้าไปมือนี้จับเชือกไว้ กระโดดไหมก้าวไปข้างหน้าไม่อย่ากระโดด ใจแอน ไป เติมอากาศเข้าบีซีแล้วกระโดดไปข้างหน้า ก้าวไป สวย โอเคถ้ามันมากไปเติมลมออกได้ ก้าวขาไปเลย หันมาครับ เอาขาไป ทีละคน ไปเลย เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นท่อเปลี่ยนเป็นท่อเปลี่ยนเป็นท่อไป ตัวตรงก้าวขาตัวตรงโอ้โห มาครับ ลองครับอ้าวทีนี้ถ้ามันลอยมากไปเติมลมออกนิดนึงครับเติมลมออกอีกทีหรือว่า
ความรู้สึกที่ได้มาทำการเรียนว่ายน้ำในดำน้ำในครั้งนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกภูมิใจใน skill ของตนเองอย่างมากนะครับ ที่ผมได้สามารถดำลงไปอยู่ใน จุดที่ลึกประมาณสัก 10 ถึง 15 เมตรได้โดยที่แบบสบายไม่มีอะไรที่ มีปัญหา ผมสามารถอยู่ได้อยู่ประมาณที่ได้ทำการลงไปดำอยู่ ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ1 ชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมง นั่นเป็นอะไรที่แบบวิเศษมาก เพราะว่าถ้าพูดถึงคนธรรมดามัน คนธรรมดาแทบจะไม่สามารถลงมาอยู่ในน้ำลึกได้ขนาดนั้น และอยู่ได้นานขนาดนี้ เพราะ คุณอาจจะสามารถขับจักรยานปั่นได้ อยู่บนบกเป็นธรรมดา แต่คุณไม่ได้มีโอกาสพิเศษมากมายนักที่คุณจะสามารถลงไปดำอยู่ในน้ำลึกประมาณ 10 เมตรได้ในทุกๆวัน ก็ ผมค่อนข้างจะภูมิใจใน skill ของผมมากครับผมครับ
จริงๆที่เราใช้แล้วเราก็ให้ไป3คำ2อันนี้ก็คือ stop think act อันนี้สำคัญ stop think act ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันในใต้ทะเลหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย หยุดคิดแล้วทำ หยุดก่อนปัญหามันคืออะไร คิดเราจะแก้ไขมันยังไงแล้วเราจะลงมือทำ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เนี่ยมันก็ประจวบเหมาะแล้วมาใช้ในใต้ทะเล เวลา1วินาที2วินาทีมีค่าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ทะเล ช้าไม่ได้อันที่2ก็คือกฎกติกามารยาท สองสูตรเนี้ย จำเป็นที่เราจะต้องเอามาประกอบกันในการที่เราจะ ใช้ในการดำน้ำซึ่งครูก็ใช้มาตลอดในการทำงานครับ ผอเป็นโครงการของโรงเรียนที่ดี และตอนนี้ผอเป็นผู้นำของโรงเรียน แล้วก็ นำลูกทีมเนี่ยลงครั้งแรกเลยเนี่ยความเป็นจริงความรู้สึกยังไงครับ
ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อยครับโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเกรงว่า ไม่เคยเรียนไม่เคยดำน้ำมาก่อนดำน้ำลึกมาก่อนแต่ก็ไม่ได้ห่วงเด็กๆเพราะว่าที่ว่าสุขภาพเขาโอเค
ครับ แล้วคิดว่าสนุกไหมครับดำน้ำ
ก็สนุกครับเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งในการที่อยากจะลงเป็นไปดำน้ำลึก
โอเคนะครับ
ครับ
ก็เรายังมีจะต้องเอานักเรียนของเราที่ฝึกขึ้นมาให้กับ โรงเรียนเราเอาไว้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเราต่อไปใช่ไหมครับ
ครับก็คือเป้าหมายว่าเราทำอย่างไรให้สร้างนักเรียนของเราเป็นบุคลากรของจังหวัดตรังที่จะคอยดูแลท้องทะเลตรังยามที่ทางจังหวัดหรือทางอุทยานแห่งชาติที่ต้องการบุคลากรที่จะช่วยกันดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเก็บขยะใต้ทะเลเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งหลายเนี่ยครับก็ถ้าเรามีนักเรียนเราก็สามารถไปช่วยบริการชุมชนได้นะครับ